นายนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่น คณะครูอาจารย์ นักเรียนและประชาชนชาวตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีแห่และถวายเทียนพรรษาพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยตั้งริ้วขบวนหน้าวัดพระแท่นศิลาอาสน์ พระอารามหลวง เพื่ออัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และเวียนเทียนรอบพระวิหารจำนวนสามรอบ ก่อนจะนำเทียนพรรษาพระราชทานเข้าสู่วิหารวัดพระแท่นศิลาอาสน์ เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา และถวายเทียนจำนำพรรษาเนื่องในเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา การทำพิธีถวายเทียนจำนำพรรษานะคะสืบเนื่องมาจากช่วงฤดูฝนหรือที่เรียกกันว่าฤดูการเข้าพรรษา คือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดกำหนดให้พระภิกษุต้องเข้าอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งตลอดระยะเวลาสามเดือนพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องอยู่จำนำพรรษาในพระอารามระหว่างนั้น มีการสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าค่ำมีความจำเป็นต้องใช้เทียนไว้สำหรับจุดบูชาให้ตลอดพรรษา พุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันถวายเทียนสำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ได้จุดบูชาตลอดสามเดือนของกำหนดเวลาเข้าพรรษา จึงเรียกเทียนที่หล่อหรือนำถวายว่าเทียนพรรษา หรือเทียนจำนำพรรษา ส่วนความเชื่อของการถวายเทียนพรรษานั้น ชาวพุทธเชื่อว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งของการให้ทานด้วยแสงสว่าง จึงจะเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาค่ะ